ลูกจ้างต้องรู้ เจ็บป่วยประสบอันตรายจากการทำงาน ประกันสังคมจ่าย 70% คุณผู้ชมที่เป็นลูกจ้างเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราเกิดบาดเจ็บจากการทำงาน ประกันสังคมจะดูแลลูกจ้างอย่างไรบ้าง ในส่วนนี้ลูกจ้างไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะประกันสังคมมีกองทุนเงินทดแทน ก็คือกองทุนที่นายจ้างจ่ายเงินเข้ากองทุน เพื่อดูแลลูกจ้างเมื่อประสบอันตราย เจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหาย เนื่องจากการทำงาน ให้แก่นายจ้าง โดยไม่คำนึงถึงวัน เวลาและสถานที่ แต่จะดูจากสาเหตุที่ทำให้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ซึ่งลูกจ้างจะได้รับสิทธิ์จากกองทุนเงินทดแทนทันที นับตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานให้นายจ้าง โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย ลูกจ้างสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลจนสิ้นสุดการรักษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ แต่หากรักษาในโรงพยาบาลเอกชน สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไม่เกิน 1 ล้านบาท และกรณีแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัว จะได้รับค่าทดแทน 70% ของค่าจ้าง กรณีสูญเสียสมรรถภาพการทำงานของร่างกาย จะได้รับค่าทดแทน 70% ของค่าจ้างเป็นรายเดือนไม่เกิน 10 ปี กรณีทุพพลภาพ จะได้รับค่าทดแทน 70% ของค่าจ้างเป็นรายเดือนตลอดชีวิต กรณีตายหรือสูญหายจะได้รับค่าทดแทน 70% ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลา 10 ปี โดยจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมาย พร้อมค่าทำศพ 50,000 บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน ได้รับค่าใช้จ่ายในกระบวนการเวชศาสตร์ฟื้นฟูไม่เกิน 24,000 บาท ได้รับค่าใช้จ่ายในกระบวนการบำบัดรักษา และการผ่าตัดไม่เกิน 40,000 บาท ค่าวัสดุและอุปกรณ์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูไม่เกิน 160,000 บาท และค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานด้านอาชีพไม่เกิน 24,000 บาท ทั้งนี้ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินทดแทนภายใน 180 วัน นับตั้งแต่วันประสบอันตราย เจ็บป่วย ทุพพลภาพหรือตาย และหากเกิดเจ็บป่วยหลังสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง โดยแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเกิดเนื่องจากการทำงานที่ผ่านมา สามารถยื่นคำร้องภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบการเจ็บป่วย เพียงเท่านี้ลูกจ้างก็สบายใจได้ครับว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับเราในขณะทำงานให้นายจ้าง จะได้รับความคุ้มครองแน่นอน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือที่ LINE @SSOThai และสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง เท่านี้คุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคมแล้วครับ